ในโลกการลงทุนที่เต็มไปด้วยข้อมูลหลากหลายและมักสับสนจนยากจะตัดสินใจคุณรู้หรือไม่ว่าหนทางที่จะไขปริศนาการเงินและสร้างอนาคตที่มั่นคงนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมนี่คือสิ่งที่ Thunhoon มุ่งมั่นจะนำเสนอให้คุณแต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมักพลาดการเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนอย่างง่ายดายไม่ใช่แค่ข่าวสารแต่เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ช่วยให้คุณลงทุนได้อย่างมั่นใจมากขึ้น Thunhoon เป็นแหล่งข่าวการลงทุนอิสระที่ทุ่มเทเพื่อเปลี่ยนเสียงรบกวนในตลาดให้กลายเป็นข้อมูลที่ชัดเจนและนำไปปฏิบัติได้จริง โดยครอบคลุมหัวข้อต่างๆ เช่นหุ้นกองทุนประกันและการลงทุนในวงกว้างรวมถึงเศรษฐกิจมหภาคการเงินส่วนบุคคลภาษีและกลยุทธ์บริหารความเสี่ยงจุดเด่นของเราไม่ได้อยู่แค่การสรุปเนื้อหาที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายแต่ยังมีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนเพื่อให้ผู้อ่านทุกคนตั้งแต่มือใหม่จนถึงนักลงทุนที่มีประสบการณ์สามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจคุณสามารถติดตามอัปเดตล่าสุดได้ทุกวันจากทีมงานมืออาชีพของ ราที่พร้อมแบ่งปันความรู้อย่างรอบด้านเพื่อช่วยคุณไม่พลาดโอกาสสำคัญ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองนึกถึงเศรษฐกิจมหภาคซึ่งหมายถึงภาพรวมของเศรษฐกิจระดับโลกหรือประเทศเช่นอัตราเงินเฟ้อหรือการเติบโตของ GDP ที่อาจส่งผลต่อราคาหุ้นถ้าเป็นมือใหม่คุณอาจคิดว่ามันซับซ้อนแต่ Thunhoon จะอธิบายให้เห็นความเชื่อมโยงกับการลงทุนของคุณเช่นทำไมอัตราเงินเฟ้อสูงจึงอาจทำให้หุ้นปันผลน่าสนใจมากขึ้นเพราะมันช่วยป้องกันมูลค่าของเงินที่ลดลงนอกจากนี้เราใช้ทั้งการวิเคราะห์พื้นฐานเช่นการดูผลประกอบการของบริษัทและการวิเคราะห์ทางเทคนิคเช่นการดูกราฟราคาเพื่อให้ข้อมูลครบครันบรรณาธิ การของเราจะสรุปการประชุมรายได้หุ้นติดตามการหมุนเวียนของภาคอุตสาหกรรมและแปลกระเบียบต่างๆให้กลายเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนคุณยังจะพบคำอธิบายที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจดหมายข่าวเช้าและคู่มือการศึกษาสำหรับการสร้างพอร์ตการลงทุนและการจัดการความเสี่ยงแต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมักพลาดแต่ละบทความของเราให้ความสำคัญกับความชัดเจนความโปร่งใสของแหล่งข้อมูลและข้อคิดเห็นที่นำไปใช้ได้จริงเพื่อให้ทั้งมือใหม่และผู้เชี่ยวชาญสามารถตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูลนอกเหนือจากบทความเรายังเผยแพร่อินโฟกราฟิก และวิดีโอสั้นๆเพื่อเน้นตัวเลขสำคัญเครื่องจักรกระตุ้นตลาดและสถานการณ์ต่างๆเป้าหมายของเราเรียบง่ายช่วยให้คุณโฟกัสที่สิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดและสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับผลตอบแทนในระยะยาว มาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจและอาจเป็นที่ถกเถียงกันบางคนอาจโต้แย้งว่าการลงทุนในหุ้นปันผลนั้นปลอดภัยกว่าการไล่ตามหุ้นเติบโตแต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดและความเสี่ยงส่วนตัวของคุณแต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องถกเถียงถ้าการเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัวหุ้นปันผลอาจกลายเป็นเกราะป้องกันแต่ถ้าตลาดร้อนแรงมันอาจพลาดโอกาสเติบโตที่สูงขึ้นคุณคิดอย่างไรควรเลือกหุ้นปันผลเพื่อความมั่นคงหรือเสี่ยงกับหุ้นเติบโตเพื่อโอกาสใหญ่แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ใช้เมนูนำทางเพื่อสำรวจหมวดหลักของเรา ข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/new Thunhoon โฟกัส https://thunhoon.com category e0 b8 97 e0 b8 b1 e0 b8 99 e0 b8 ab e0 b8 v8 e0 b9 89 e0 b8 99 โฟกัส บทวิเคราะห์พิเศษ https://thunhoon.com/category/special news กองทุนและประกัน https://thunhoon.com/category/fund-insurance และคริปโต https://thunhoon.com/category/crypto หน้าเรื่องจะจัดกลุ่มเนื้อหาที่เกี่ยวข้องและให้เข้าถึงไฟล์เก่าได้อย่างรวดเร็วในขณะที่หน้าแท็กจะนำเสนอการดำน้ำลึกในธีมต่าง หาเช่นหุ้นปันผลคุณภาพรายได้และความเสี่ยงจากนโยบายแต่ละหน้าเรื่องใช้หัวเรื่อง H1 ที่ชัดเจนหัวข้อย่อยที่มีโครงสร้างและลิงก์ภายในเพื่อช่วยให้คุณค้นหาบริบทและการติดตามต่อไปหากคุณเป็นคนใหม่ที่นี่เริ่มต้นด้วยจดหมายข่าวเช้าในข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/new จากนั้นบุ๊กมาร์กหน้าแยกวิเคราะห์สำหรับการอ่านตอนเย็นเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางบรรณาธิการของเราโปรดเยี่ยมชมเกี่ยวกับเรา https://thunhoon.com/about สำหรับการร่วมมือหรือคำถามสื่อมวลชนโปรดดูติดต่อเรา https://thunhoon.com/contact เนื้อหาบนเว็บไซต์นี้เหมาะสำหรับการศึกษาและให้ข้อมูลทั่วไปโดยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบและตัดสินใจด้วยวิจารณญาณของตนเองหากต้องการติดตามข่าวหุ้นกองทุนประกันและการลงทุนอย่างต่อเนื่องโปรดบุ๊กมาร์กหน้าแรกและเลือกหัวข้อที่สนใจจากเมนูด้านบน ข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/new Thunhoon โฟกัส https://thunhoon.com category e0 b8 97 e0 b8 b1 e0 b8 99 e0 b8 ab e0 b8 b8 e0 b9 89 e0 b8 99 โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น https://thunhoon.com/category/special news กองทุนประกัน https://thunhoon.com/category/fund-insurance คริปโต https://thunhoon.com/category/crypto เกี่ยวกับเรา https://thunhoon.com/about ติดต่อเรา https://thunhoon.com/contact ข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/new Thunhoon โฟกัส https://thunhoon.com category e0 b8 97 e0 b8 b1 e0 b8 99 e0 b8 ab e0 b8 b8 e0 b9 89 e0 b8 99 โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น https://thunhoon.com/category/special news กองทุนประกัน https://thunhoon.com/category/fund-insurance คริปโต https://thunhoon.com/category/crypto หุ้นต่างประเทศ https://thunhoon.com category e0b8ab e0b8 b8 e0b9 89 e0b8 99 e0b8 95 e0b9 88 e0b8 b2 e0b8 87 e0b8 9b e0b8 a3 e0b8 b0 e0b9 80 e0b8 97 e0b8 a8 หนังสือพิมพ์ https://thunhoon.com category e0b8ab e0b8 99 e0b8 b1 e0b8 87 e0b8 AA e0b8 b7 e0b8 H e0b8 9e e0b8 b4 e0b8 a1 e0b8 9e e0b9 8c ประกาศบจ https://thunhoon.com category e0b8 9b e0b8 a3 e0b8 b0 e0b8 81 e0b8 b2 e0b8 a8 e0b8 9a e0b8 88 วิดีโอ https://thunhoon.com/category/youtube อินโฟกราฟิก https://thunhoon.com/category/infographics แท็กหุ้นปันผล https://thunhoon.com tax e0b8ab e0b8 b8 e0b9 89 e0b8 99 e0b8 9b e0b8 b1 e0b8 99 e0b8 9c e0b8 a5 แท็กกลยุทธ์ https://thunhoon.com/tax/port-strategy แท็กเศรษฐกิจโลก https://thunhoon.com tax e0b9 80 e0b8 a8 e0b8 a3 e0b8 a9 e0b8 90 e0b8 81 e0b8 b4 e0b8 88 e0b9 82 e0b8 a5 e0b8 81 ค้นหาหุ้น https://thunhoon.com search e0b8ab e0b8 b8 e0b9 89 e0b8 99 เกี่ยวกับเรา https://thunhoon.com/about ติดต่อเรา https://thunhoon.com/contact สมัครสมาชิก https://thunhoon.com/register เข้าสู่ระบบ https://thunhoon.com/login นโยบายความเป็นส่วนตัว https://thunhoon.com/privacy ข้อกำหนดการใช้งาน https://thunhoon.com/terms SET ตลาดหลักทรัพย์ https://www.set.or.th/SEC Thailand กลต. https://www.sec.or.th/ ธนาคารแห่งประเทศไทย https://www.bot.or.th/ Reuters Market Asia https://www.reuters.com/market/asia/ Bloomberg Asia https://www.bloomberg.com/asia